เคยไหมคะเวลาที่ไปต่างจังหวัดทีไรแล้วปัญหาที่เจอมาคือกลับมาเนี่ยเราต้องมาเจอในสภาวะที่หน้าแพ้ทุกทีเลย บางครั้งนะคะ ไม่แพ้ไม่ผื่นก็แห้ง มันจะวนอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเธอจะบอกให้ค่ะว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราอะมีสภาพผิวแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะอันดับแรกเลยไม่มีใครให้ความสำคัญเรื่องของชั้น skin barrier ค่ะชั้น skin barrier นะคะเปรียบเหมือนกับกำแพงผิวหน้าของเรา ถ้ากำแพงผิวหน้าของเราอะไม่แข็งแรงนะคะเวลาที่เราพูดศัพท์ง่ายๆเหมือนเวลาที่เราไปออกรบออกศึก หรือเวลาที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างๆนะคะ เราจะเจอสภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่าสภาวะแวดล้อมนะคะ แตกต่างจากที่บ้านเราเนาะสมมุติว่าเราอยู่บ้านเรานะคะ อากาศปกติเลย แต่เวลาที่เราไปทางเหนือนะ อากาศหนาวกว่าปกติคราวนี้ค่ะ ผิวอะมันเกิดการปรับตัวไม่ทัน ถ้า skin barrier ของเราไม่ดี ดังนั้นมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ค่ะ เกิดผื่นขึ้น เกิดผิวแห้งขึ้น หรือหน้ามันเกินไปนะคะ สิ่งที่ตามมาหลังจากที่เป็นของแถมจากการเที่ยวคือต้องมารักษาผิวหน้าค่ะ วันนี้ค่ะเราต้องมาให้ความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับชั้น skin barrier หรือเราเรียกว่ากำแพงผิวหน้าค่ะ สิ่งสิ่งนี้นะคะ สาวเกาหลีให้ความสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ และจึงทำให้สาวเกาหลีนะคะ มีผิวหน้าฉ่ำเงาวาวแบบนั้นนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะใครที่สนใจอยากที่จะสร้างเกราะกำแพงผิวหน้าให้แข็งแรงนะคะ พิมพ์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่ากำแพงผิวค่ะ เดี๋ยวทรายจะให้ทีมงานนะคะ ติดต่อโดยด่วนเลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมค่ะ